สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มซุปเปอร์สลิมนะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องโครงการวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพ ซึ่งกลุ่มของพวกเรานั้นได้ทำเรื่องวิธีการลดน้ำหนักแบบ IF ชื่อหัวข้อโครงการ Bye Bye Fatty รายละเอียดความเป็นมาและปัญหาของโครงการ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลให้ต้องมีการเรียนออนไลน์ และมีการใช้ชีวิตส่วนมากอยู่ในที่พักอาศัย ซึ่งใช้พลังงานน้อยมาก การเผาผลาญพลังงานจึงลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับการเดินทางไปเรียนที่มหาวิทยาลัย และประกอบกับในช่วงเวลาที่เกิดโรคระบาด สถานที่ต่างๆ รวมไปถึงฟิตเนสมีการปิดบริการชั่วคราว ยิ่งเป็นผลทำให้สมาชิกภายในกลุ่มไม่ได้ออกจากบ้านไปประกอบกิจกรรมต่างๆ และไม่ได้ออกกำลังกาย อีกทั้งการสั่งอาหารสามารถเข้าถึงได้ง่าย และมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น จึงทำให้มีการรับประทานอาหารแบบตามใจตนเอง สิ่งเหล่านี้จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้มีการรับประทานอาหารเพิ่มขึ้น และส่วนอาหารที่นิยมในปัจจุบันเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ หรือมีน้ำตาลและแคลอรี่ที่มาก เช่นชานมไข่มุก ไก่ทอด โดนัท ทำให้เกิดการสะสมแคลอรี่และไขมัน อีกทั้งการเรียนออนไลน์ทำให้เกิดความเครียด และการอยู่บ้านสามารถทำให้รับประทานอาหารได้ตลอดเวลา การกระทำเหล่านี้ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมา คือน้ำหนักขึ้นและสามารถส่งผลให้เกิดภาวะโรคอ้วนได้ ดังนั้นเราจึงควรเลือกวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองและไม่ทำลายสุขภาพ ซึ่งวิธีลดความอ้วนที่กำลังได้รับความนิยม เป็นวิธีที่สามารถลดน้ำหนักได้จริง และไม่ทำลายสุขภาพนั่นคือการลดน้ำหนักแบบ IF การลดน้ำหนักแบบ IF หรือการลดน้ำหนักแบบ Intermittent Fasting เป็นวิธีการลดน้ำหนักที่คิดค้นโดยทีมแพทย์ เป็นการลดน้ำหนักด้วยการกินอาหารเป็นช่วงเวลา feeding และปล่อยให้ร่างกายหยุดรับอาหารเป็นช่วงเวลา fasting แต่ทั้งนี้หลังการลดน้ำหนักแบบนี้ก็มีเงื่อนไขที่สำคัญอยู่ 3 ข้อได้แก่ 1. ต้องงดอาหาร 1 มื้อในแต่ละวัน 2. หลีกเลี่ยงการกินอาหารมื้อดึก 3. กินอาหารตามปกติในช่วงเวลา feeding 8 ชั่วโมง ประโยชน์ของการทำ IF คือช่วยยกระดับการเผาผลาญไขมันให้กับร่างกาย ดังนั้นน้ำหนักจากการสะสมของไขมันจึงลดลงตามไปด้วย โดยหลักการเผาผลาญคือ เมื่อเราอยู่ในช่วงอดอาหาร ระดับอินซูลินจะลดลง ระดับโกรทฮอร์โมนจะสูงขึ้น การอดอาหารระยะสั้นสลับกันไปนี้ จะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญของร่างกายได้ 3.6 ถึง 14% และยังช่วยลดไขมันสะสมรอบเอวโดยเฉพาะไขมันไม่ดี โดยไม่ทำให้มวลกล้ามเนื้อลดลงเหมือนการอดอาหารเพื่อลดน้ำหนักอย่างต่อเนื่อง นอกจากประโยชน์ที่ว่ามาแล้ว การทำ IF ยังมีประโยชน์อีกมากมาย คือยังช่วยลดไขมันในเลือดได้โดยตรง อีกทั้งยังช่วยลดการอักเสบของร่างกาย ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ เบาหวาน ความอ้วน และโรคมะเร็ง ช่วยยกระดับความจำและสมอง รวมไปถึงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำให้สุขภาพดีและอายุขัยยาวนานมากขึ้น ดังนั้นสมาชิกภายในกลุ่มจึงเล็งเห็นว่าควรใช้วิธีลดความอ้วนแบบ IF เพราะเนื่องจากไม่ทรมานร่างกายจนเกินไป ส่งผลให้น้ำหนักลดได้จริง และสามารถปฏิบัติตามเวลาที่สมาชิกภายในกลุ่มสะดวก โดยใช้วิธีการวัดผลแบบการชั่งน้ำหนัก วัดสัดส่วน และคำนวณหาค่า BMI โดยเปรียบเทียบก่อนเริ่มและหลังปฏิบัติ โดยระหว่างปฏิบัติก็จะมีการวัดผลไปด้วย เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของร่างกายจากการทำ IF และสรุปผลจากการปฏิบัติภายใน 1 เดือน ว่าร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใด
วัตถุประสงค์โครงการ 1. เพื่อลดน้ำหนักและเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย 2. เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีในปัจจุบันและอนาคต สถานที่ศึกษา ที่อยู่อาศัยของสมาชิก ระยะเวลาปฏิบัติโครงการ 1 เดือน วิธีการปฏิบัติ บันทึกผลโดยการชั่งน้ำหนักและวัดสัดส่วนตามร่างกาย 2 อาทิตย์ต่อครั้ง รวมถึงนับจำนวนแคลอรี่ของอาหารที่รับประทาน 1. ตื่นนอนดื่มน้ำเปล่าเล็กน้อยให้ร่างกายสดชื่น 2. งดอาหารเช้า เลือกดื่มกาแฟดำหรือน้ำอุ่นผสมมะนาว 3. กินมื้อแรกเน้นอาหารที่เป็นโปรตีน ใบผักเขียว และไฟเบอร์ เช่น สลัดอกไก่ สเต็กอกไก่ไข่ต้ม หากเป็นเมนูที่กินคู่กับข้าว ควรเลือกเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกล้องครับ 4. เลือกกินของว่างแบบ low carb เน้นโปรตีนและไขมันดี เช่น ไข่ต้ม ถั่วต่างๆ มันนึ่ง ข้าวโพดต้ม รวมถึงผลไม้แคลอรี่ต่ำ เช่น แอปเปิล กล้วย 5. กินอาหารเย็น ควรลดแป้ง เน้นผักและโปรตีน เพื่อให้อิ่มท้อง เช่น สุกี้น้ำใส สลัดผักอกไก่ สลัดทูน่า โยเกิร์ต ผักต้ม และน้ำพริกครับ สุดท้าย 6 เข้านอนหรือหยุดกินอาหารนะครับ เริ่มเข้าสู่ช่วง fasting หรือการอดอาหารจนครบ 16 ชั่วโมงครับ ผู้ทดลองปฏิบัติโครงการ โครงการนี้มีผู้ทดลองปฏิบัติโครงการจำนวน 3 คน ดังรายชื่อต่อไปนี้ คนที่ 1 นางสาวตารกาทิพย์คง คนที่ 2 นางสาวปิยฉัตรสังคนันท์ และคนที่ 3 นางสาวอาทิตยาจันทร์ศรีครับ
ตารางปฏิบัติโครงการของนิสิตกลุ่มซุปเปอร์สลิม กลุ่มของพวกเรานะคะ จะยกตัวอย่างจากนิสิตคนที่ 1 โดยเรียงเมนูอาหารตามวันที่ มื้ออาหารจำนวนแคลอรี่ค่ะ วันที่ 1 นะคะ เมนูอาหารก็คือ ข้าวไก่ผัดเม็ดมะม่วงกระเพาะปลาผัดแห้ง เป็ดย่างหมี่หยกปอเปี๊ยะสดสุกี้ ให้พลังงานทั้งหมด 950 แคลอรี่ วันที่ 2 หมูกระทะบะกุเต๋ให้พลังงาน 800 แคลอรี่ วันที่ 3 ชาบูชิหม่าล่าให้พลังงานทั้งหมด 920 แคลอรี่ วันที่ 4 นะคะ เมนูอาหารก็คือ ติ่มซำ ตักบกกี ไอศกรีมนะคะ ให้พลังงานทั้งหมด 1,000 แคลอรี่ค่ะ วันที่ 5 เมนูอาหารก็คือ มันบด ผักโขมอบชีส ราเมง แอปเปิลให้พลังงาน 890 แคลอรี่ วันที่ 6 ผัดซีอิ๊วหมู แกงจืด ข้าวหมูทอด สปาเกตตี้ ขี้เมาทะเล ให้พลังงาน 1,390 แคลอรี่ วันที่ 7 ข้าวทงคัตสึแกงกะหรี่ ผักโขมอบชีส มิกซ์เบอร์รี่ปั่นให้พลังงาน 950 แคลอรี่ วันที่ 8 ข้าวหมกไก่ทอด ข้าวแกงจืด ไก่อบ ไมโล ผักโขมอบชีส ให้พลังงานทั้งหมด 1,160 แคลอรี่ ไก่ผัดพริกไทยดำ ใบเลียงผัดไข่ สปาเกตตี้เห็ดครีมซอส ไอติมคุกกี้แอนด์ครีม ให้พลังงาน 1,710 แคลอรี่ วันที่ 10 ข้าวหน้าสเต็กหมูพริกไทยดำ ส้มตำ ไก่ย่าง คอหมูย่าง ข้าวเหนียว สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตปั่น ให้พลังงาน 1,460 แคลอรี่ วันที่ 11 ข้าวหมูทอด แกงจืดหัวไชเท้า สปาเกตตี้ พิซซ่า ให้พลังงาน 940 แคลอรี่ วันที่ 10 ข้าวโบโลน่า หมูทอดไข่คน ข้าวแกงจืด ไก่อบ ไข่เจียว สตรอเบอรี่ ให้พลังงานทั้งหมด
วันที่ 13 เมนูอาหาร
1,157 แคลอรี่ค่ะ ก็คือ หมูสามชั้นอบ แฮกึ่นทอด ไก่ผัดเม็ดมะม่วง กระเพาะปลาผัดแห้ง ส้มตำคอหมูย่าง ผักทอด ข้าวเหนียว ให้พลังงาน 1,305 แคลอรี่ วันที่ 14 แฮกึ่นทอด หมูอบ ขนมปังหน้าพิซซ่า หมี่เหลืองต้มยำ ให้พลังงานทั้งหมด 1,152 แคลอรี่ วันที่ 15 ข้าวสเต็กอกไก่ บะหมี่หมูแดง ไอศครีมสตรอเบอรี่ ให้พลังงาน 1,475 แคลอรี่ วันที่ 16 กุ้งเผา หอยนางรม ส้มตำ กุ้งชุบแป้งทอด ฮันนี่โทสต์ให้พลังงานทั้งหมด 1,047 แคลอรี่ วันที่ 17 ข้าวซี่โครงหมูอบ ตำข้าวโพด คอหมูย่าง หมูน้ำตก ข้าวเหนียว ช็อกโกแลตครีมชิปปั่น ให้พลังงานทั้งหมด 1,360 แคลอรี่ วันที่ 18 สปาเกตตี้ครีมซอสปิ้งย่างเกาหลี บิงซูชาเขียว ให้พลังงานทั้งหมด 1,572 แคลอรี่ วันที่ 19 ข้าวหมูทอด ไข่ต้ม คะน้า หมูกระทะ ให้พลังงาน 1,310 แคลอรี่ วันที่ 20 ซี่โครงหมูอบ ข้าวหมูทอด ช็อกโกแลตเย็น ไอติมผัด ให้พลังงาน
วันที่ 21 ข้าวผัดโบราณ
1,412 แคลอรี่ ราเมงหมูชาชู สลัดไก่คาราเกะ ให้พลังงาน 870 กิโลแคลอรี่ วันที่ 22 ชูครีม บาร์บีคอน ขนมปังปิ้ง ให้พลังงานทั้งหมด 1,200 แคลอรี่ วันที่ 23 หมูพันเห็ดเข็มทองทอด เกี๊ยวซ่าทอด โทสต์ไข่เค็ม คอหมูทอด หมูกรอบ มาม่าเจโอ เต้าหู้ทอดผัดพริกเกลือ ให้พลังงาน 1,820 แคลอรี่ วันที่ 24 ซูชิมากิโร เฟรนช์ฟราย ไก่ทอด น้ำมะนาวโซดา ให้พลังงาน 1,420
วันที่ 25
แคลอรี่โจ๊กหมูสับใส่ไข่ ข้าวผัดหมูเด้ง ขนมปังปิ้ง โกโก้เย็น ให้พลังงาน 1,372 วันที่ 26 ผัดซีอิ๊วหมูเส้นใหญ่ สเต็กไก่ ฮันนี่โทสต์ ให้พลังงานทั้งหมด 1,590 แคลอรี่ วันที่ 27 ข้าวหมูแดดเดียว ไข่ต้ม สุกี้หมูญี่ปุ่น ซี่โครงหมูพันชีส ให้พลังงาน 1,540 แคลอรี่ วันที่ 28 ชาบู ฮันนี่โทสต์ทอด ให้พลังงาน 1,120 แคลอรี่ วันที่ 29 ผักกาดดองผัดไข่ ไข่คน หมูทอด ข้าวหน้าเป็ด เกี๊ยวน้ำหมูแดง ให้พลังงาน 920 แคลอรี่ วันที่ 30 ขนมจีบ ปิ้งย่างเกาหลี ชานมช็อกโกแลต ช็อกโกแลตปั่น ให้พลังงานทั้งหมด 1,600 แคลอรี่ วันที่ 31 สปาเกตตี้ครีมซอส ข้าวหน้าเป็ด สเต็กหมู ให้พลังงาน 1,385 แคลอรี่
วันแรกที่เริ่มต้นโครงการ นิสิตคนที่ 1 นางสาวตลกาทิพย์คง มีน้ำหนักตัว 80.1 กิโลกรัม และมีสัดส่วนต้นแขน 12.8 นิ้ว ต้นขา 25.2 นิ้ว และเอว 37 นิ้ว เมื่อปฏิบัติการผ่านไปเป็นเวลา 1 เดือน น้ำหนักตัวลดลงเหลือ 78.7 กิโลกรัม จากแรกเริ่มโครงการน้ำหนักตัวลดลงไปทั้งหมด 1.4 กิโลกรัม และมีสัดส่วนคือ ต้นแขนมีขนาด 12.6 นิ้ว ลดลง 0.2 นิ้ว ต้นขามีขนาด 25 นิ้ว ลดลงไป 0.2 นิ้ว และเอวมีขนาด 36 นิ้ว ลดลงไป 1 นิ้ว ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่า นิสิตคนที่ 1 มีน้ำหนักและสัดส่วนที่ลดลง หลังจากการปฏิบัติโครงการลดน้ำหนักด้วยวิธีการ IF เป็นเวลา 1 เดือนค่ะ วันแรกที่เริ่มต้นโครงการ นิสิตคนที่ 2 นางสาวปิยฉัตรสังคนันท์มีน้ำหนักตัว 75.3 กิโลกรัม และมีสัดส่วนต้นแขน 13.8 นิ้ว ต้นขา 28 นิ้ว และเอว 33 นิ้ว เมื่อปฏิบัติการผ่านไปเป็นเวลา 1 เดือน น้ำหนักตัวลดลงเหลือ 71.4 กิโลกรัม จากแรกเริ่มโครงการ น้ำหนักตัวลดลงไปทั้งหมด 3.9 กิโลกรัม และมีสัดส่วนคือ ต้นแขนมีขนาด 13.7 นิ้ว ลดลงไป 0.1 นิ้ว ต้นขามีขนาด 27.5 นิ้ว ลดลง 0.5 นิ้ว และเอวมีขนาด 31.5 นิ้ว ลดลงไป 1.5 นิ้ว ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่านิสิตคนที่ 2 มีน้ำหนักและสัดส่วนที่ลดลงหลังจากการปฏิบัติโครงการลดน้ำหนักด้วยวิธีการ IF เป็นเวลา 1 เดือน วันแรกที่เริ่มต้นโครงการ นิสิตคนที่ 3 นางสาวอาทิตยา มีน้ำหนักตัว 90 กิโลกรัม และมีสัดส่วนต้นแขน 18 นิ้ว ต้นขา 30 นิ้ว และเอว 38 นิ้ว และเมื่อปฏิบัติการผ่านไปเป็นเวลา 1 เดือน น้ำหนักตัวลดลงเหลือ 85 กิโลกรัม จากแรกเริ่มโครงการ น้ำหนักตัวลดลงไปทั้งหมด 5 กิโลกรัม และมีสัดส่วนคือ ต้นแขนมีขนาด 16.3 นิ้ว ลดลงไป 0.2 นิ้ว ต้นขามีขนาด 27 นิ้ว ลดลงไป 0.2 นิ้ว และเอวมีขนาด 35 นิ้ว ลดลงไปทั้งหมด 1 นิ้ว ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่านิสิตคนที่ 3 มีน้ำหนักและสัดส่วนที่ลดลงหลังจากการปฏิบัติโครงการลดน้ำหนักด้วยวิธีการ IF เป็นเวลา 1 เดือน
สรุปผลการปฏิบัติโครงการ จากการลดน้ำหนักด้วยการทำ IF นะคะ โดยได้มีสมาชิกในกลุ่มเข้าร่วมปฏิบัติทั้งหมด 3 คน โดยผู้เข้าร่วมปฏิบัติทั้งหมด 3 คนนั้นมีน้ำหนักตัวและก็สัดส่วนที่ลดลง หลังจากการทำ IF เป็นเวลา 1 เดือนนะคะ แล้วก็การทำ IF ไม่เกิดภาวะเครียดจากการลดน้ำหนัก เนื่องจากสามารถรับประทานอาหารได้ปกติ เพียงแต่ว่ารับประทานอาหารเป็นเวลา และก็ควบคุมตัวเองไม่ให้รับประทานนอกเหนือจากเวลาที่กำหนดไว้ ซึ่งสามารถสรุปได้ว่าวิธีการลดน้ำหนักด้วย IF นั้น สามารถลดน้ำหนักตัวและก็สัดส่วนได้จริงทำให้ไม่เสียสุขภาพจากการปฏิบัติของสมาชิกทั้ง 3 คนภายในกลุ่มค่ะ